ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันคลิปนี้นะครับแอดก็จะพามาหาหลักหน่วยล่างนะครับหลังจากที่คลิปที่ผ่านมาเนาะแอดก็ได้พาไปหาหลัก10ล่าง ไว้ชนกันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะได้เด่นอยู่ที่ 4 7 0 9เนาะเด่นที่สุดก็จะเป็น4เนาะ ก็ตามสเต็ปนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel หลัก10ล่างผ่านไปนะก็จะมาหาหลักหน่วยล่างนะครับเนาะหลักหน่วยล่างแอดจะเอามาชนกันที่สัก 6 สูตรนะครับผม เริ่มจาก สูตรนี้นะครับผมหน่วยล่างสูตร PD PE นะครับผมนี่นะครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับผมอันนี้อัดรอบที่2นะ <laughs> เมื่อกี้อัดไปแล้วสะดุดนะครับได้อัดใหม่ วิธีทำตามนี้เลยนะครับผม คอแห้งแล้วนะครับ เกือบจะจบอยู่แล้วเมื่อกี้สะดุดลวนหมดเลยนะครับต้องได้ทำใหม่ทั้งหมดนะ นี่นะครับวิธีทำเนาะได้เท่าไหร่ก็บวกตามสเต็ปนะครับผม แล้วก็สีส้มๆนี้เหมือนเดิมนะครับเอาไว้เฝ้าระวัง แต่ถ้าเกิดว่าดูมันยาวแล้วเนาะนี่ ก็ไม่มาแล้วก็งวดที่25แล้วนะครับผมดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับผมเฝ้าระวังอีกงวดหนึ่ง ถ้าไม่มาก็ให้เป็นเลขดับไปนะครับผมเนาะดูเพื่อนเขางวดนี้ก่อนในสูตร อื่นที่เอามาชนนี่ดูว่ามันมี8มันตกเลข8เนาะงวดนี้เนาะบวกกันนะครับงวดนี้ ได้1 2 3 4 6 7 8 9เนาะงวดที่ผ่านมา8 9 0 1 3 4 5 6 8เข้านะครับหลักหน่วยนะครับผมวันนี้1 2 3 4 6 7 8 9 8นี้เอาไว้เฝ้าระวังนะครับผมถ้าเพื่อนเขามี ก็ อาจจะมาเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาไม่มีเปอร์เซ็นต์มาก็คงน้อยนะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่35นะครับผมจะเป็นที่36ได้ไหมนะครับผม สูตรต่อมานะครับผมสูตรต่อมาหลักหน่วยล่าง P1 นะครับผมวิธีทำตามนี้เลยนะครับผม ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปนะครับแล้วก็มีหลัก อันนี้ไม่มี หลุดหนึ่งงวดเนาะมันเคยใช้มาอันนี้เป็นใช้เป็นเลขดับเนาะ ก็ยังดับอยู่แล้วทีนี้มางวดที่เท่าไหร่งวดที่3 28งวดที่28งวดที่28ดับไม่อยู่เนาะออก31นี่ทีนี้มันเดินก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมยังไม่เคยสะดุดแล้วก็ใช้มาตลอดก็เลยให้โอกาสเขาทีนี้พอเอามาใช้ เขาก็เดินต่อนะ1 2 3 4งวดแล้วที่เขาเดินต่อเนาะก็หวังว่าเขาจะเดินต่อไปสูตรไหนที่มันเดินดีๆถ้ามันหลุดเพียงหนึ่งงวดเนาะเราก็ให้โอกาสเขานะครับสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณที่1 3 4 6 7 8 9 0เนาะ8เข้าที่หลักหน่วยนะครับผมงวดนี้ ได้ตัวเดิมนะครับผม อันนี้สั้นๆก็เดี๋ยวจะบวกให้ดูเนาะนี่ประมาณนี้เนาะนี่หลักพันหน่วยล่างลบ2นะครับผม หลักพันคือ5หน่วยล่างคือ8 <coughs> บวกกันเนาะได้3 3ลบ2เหลือ1ได้ตัวเดิมกับงวดที่ผ่านมานะครับผม1บวก2ได้3 3แล้ว4 4บวก2ได้6 6เราไล่ไป7 8 9 0 7นี้เอาไว้ดูก่อนเนาะ อันนี้ก็เท่าไหร่28งวดแล้ว ถ้างวดนี้ไม่มานะ27งวดนี้28ดูเพื่อนเขาก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้าไม่มางวดต่อไปใช้เป็นเลขดับนะครับผมจะใช้7ตัวเนาะ <coughs> 1 3 4 6 7 8 9 0นะครับผม สูตรต่อมานะครับผมนะหน่วยล่าง K2 นะวิธีทำตามนี้เลยนะครับบวก10หน่วยล่างนี้บวกกันก่อนแล้วค่อยบวก3คงที่ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปนะครับผม แล้วก็มีเลขดับ2ตัวก็คือตัวที่ไม่มีในนี้แหละ สีส้ม2เส้นนี้นะครับก็เหมือน ทุกคลิปนะครับแล้วก็เหมือนสูตรที่ผ่านมานั่นแหละ ก็คือเอาไว้เฝ้าระวังแล้วทีนี้งวดนี้ใช้เป็นปกติแล้วนะใช้เป็นปกติมาได้หลายงวดแล้วเพราะว่าเคยเฝ้าระวังมาแล้วเขาก็เข้าตรงนี้แล้วนะ แล้วทีนี้ตรงนี้ก็เฝ้าระวังมาเขาก็มาเข้าตรงนี้นะครับผม นี่ก็เลยใช้8ตัวเหมือนเดิมนะครับผม งวดที่ผ่านมานี่เนาะนี่ได้3 4 5 6 8 0 1 2ดับที่7แล้วก็9ดับอยู่เด่นเข้าหลักหน่วยคือ8เนาะวันนี้นะ10หน่วยล่างบวกกันก็ได้0เหมือนเดิมเนาะ0บวก3ก็ได้3ได้ตัวเดียวกันกับสูตรตรงนี้นะครับผมได้3 4 5 3 4 5 6บวก2ได้8 8บวก2ได้0 0ไล่ไป1 2ดับที่7แล้วก็9เอามาจากตรงนี้เนาะ6ก่อนถึง8ก็คือ7นะ8ก่อนถึง0ก็คือ9นะครับดับที่7และก็9เด่นที่3 4 5 6 8 0 1 2คาดว่าเท่านั้นนะครับผมเนาะ สูตรต่อมานะครับผมสูตร LX นะวิธีทำตามนี้เลยหลักพันบวกหลักร้อยนะครับผมแล้วก็บวก6คงที่ ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปนะอันนี้ก็มี เลขดับให้1ตัวนะครับผมงวดที่ผ่านมา ได้3 4 5 6 8 9 1 2ดับอยู่ที่7 7ดับอยู่นะ8เด่นก็เข้าหลักหน่วยนะครับงวดนี้ พันร้อยบวกกันก็คือได้3 3บวก6ได้9 9มาวาง9เราไล่ไป0 1 2 2บวก2ได้4 4แล้วไล่ไป5 5บวก2ได้7 7ไล่ไป8นะครับผม3ใช้ตัวดับมาจากไหนมาจากตรงนี้2ก่อนถึง4ก็คือ3เอามาวางเลยนะครับเหมือนตรงนี้นะ6ก่อนถึง8ก็คือ7นะครับ ดับอยู่ที่3เด่นอยู่ที่9 0 1 2 4 5 7 8นะครับ <coughs> งวดต่อสูตรต่อมา สูตร ZY นะครับ สูตร ZY อันนี้เดินยาว ตรงนี้สีส้มๆนี่ก็วิธีทำนะครับตามนี้เลยนะ สีส้มๆนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ เลิกเฝ้าระวังแล้วเพราะว่าตรงนี้เข้ามาแล้วเนาะ เข้ามาแล้วจากที่เฝ้าระวังมา20งวดงวดที่21มาที่9เนาะออก89นะก็ใช้มาตลอดแล้วก็มีดับ2ตัวดับก็อยู่เนาะเด่นก็เข้าไปงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่47นะครับผมได้6 7 8 9 0 1 2 4ดับที่3แล้วก็5ดับอยู่8เข้าไปในหลักหน่วยล่างนะครับวันนี้บวกกันนะครับผมก็คือใช้หลักร้อยบนบวกด้วยหน่วยคอ3เนาะ8บวก5 8บวก7ได้5 5บวก4ได้9เอา9มาวาง9แล้ว0ไล่ไป9 0 1 2 3 4 5 5บวก2ได้7ดับที่6และก็8 5ก่อนถึง7ก็คือ6 7 8เอามาวางนี่เลยนะครับผมเนาะ9 0 1 2 3 4 5 7ดับที่6และก็8สูตรต่อมานะครับผมก็สูตร <coughs> CL นะครับผมสูตรนี้ทุกท่านหลายท่านก็จะจำได้เนาะก็ย่อมาน้อยๆก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับผม อันนี้มันเดินยาวเต็มหน้ากระดาษ ล้นหน้ากระดาษออกมา นี่เนาะ ล้นบรรทัด มาตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่งวดนู้นก็เลยย้ายมาน้อยเดียวนะครับผม นี่นะยังไม่สะดุดเนาะ ยางวดที่เท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้เลยมันก็40กว่างวดเหมือนกันนะครับผมเนาะ CL นะครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับผมตัวแรกที่เป็นสีชมพูนี้นะครับคำนวณได้เท่าไหร่นะ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วบวก6คงที่ได้เท่าไหร่ตัวแรกนี้ใช้เป็นตัวดับนะครับผม สีชมพูนี้คือใช้เป็นตัวดับเนาะงวดที่ผ่านมาได้0 0ไล่ไป1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ0ตัวแรกนี้ใช้เป็นเลขดับนะครับผมก็ไม่มาเนาะเพราะรางวัลออกที่2 8 8มีเด่นในนี้ก็เข้าในหลักหน่วยเนาะวันนี้นะครับคำนวณได้6เอา6มาวางแล้วไล่ไป6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 3 4นะก็จะใช้แค่7 8 9 0 1 2 3 4 6นี้ใช้เป็นเลขดับหน่วยล่างนะครับผม ครบ6สูตรนะครับผม นี่นะครับผม เอาใน10ล่าง นี่นะ สูตรที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6เอามาเรียงกันไว้นะครับหน่วยล่างชน6สูตรก็ประจำวันที่1เดือน9 67นะครับเหมือนเดิมนะครับ6สูตรนี้เอามาเรียงกันแล้วก็ปากกาสีแดงข้างบนนี้แทนค่าหลักหน่วยล่างเอาไว้ก่อนนะจาก0ถึง9จะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรกี่ตัวเอามาวางไว้นี่นะครับจากที่แอดได้ทำไว้0ชน5สูตร1 2 3 4 5อันนี้ไม่มี0 0 5สูตร1 6สูตร2 5สูตร3 5สูตร4 6สูตร5 3สูตร6 3สูตร7 5สูตร8 5สูตร9 5สูตร ถ้าเกิดดูในแบบนี้เนาะมันก็จะ เยอะเนาะมันก็จะมีชนที่ชนครบ6สูตรก็จะมี1แล้วก็4นะครับแอดก็เลยได้เขียนไว้ว่า1ตัวแรกเป็นเด่น1เนาะ แล้วก็4ตัวที่2ในหลักหน่วยเนาะ แล้วทีนี้เห็นรองมีแค่2 0แล้วก็2ก็คือ จากตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้ถ้าเกิดว่า แอดไม่หาตัวมา ตัดเนาะ เนี่ยมันก็จะ มีเด่น เนี่ยมีเด่น1กับ4นี่ชน6สูตรเด่น2ตัวแล้ว2แล้วก็มีใกล้เคียงก็มีชน5สูตรก็จะมี0 2 3เนาะ0 2 3 7 8 9นี่ชน5สูตรใกล้เคียงกับ6สูตรเพราะฉะนั้นมันก็เยอะเนาะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยหาตัวมาตัดก็ได้เอา สูตรเลขดับนะครับเอามาตัดเนาะ จุดดำๆสีน้ำเงินนี้นะครับก็คือแทนค่า1จุดแทนค่าดับ1สูตร ชนหลายสูตรก็คือหลายจุดนะครับผมแล้วก็จุดสีแดงๆแอดก็เอามาจากตรงที่ว่า ดับ เหมือนกับหลัก10นี่แหละนะครับผมสีแดงๆที่ดับล่างทุกหลักนะครับผมถ้าตัวไหนไม่มั่นใจเราก็นำไปใช้ ถ้ามันชนเยอะนะครับผมเพราะไม่มีใครทราบว่าตัวไหนจะไปจะมาเนาะ แล้วทีนี้นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า ศูนย์นี้ชน5สูตรใกล้เคียงกับ6เนาะ มันก็ติดดับ แต่ทีนี้ 2มันติดดับล่างทุกหลักมันชน3สูตรไม่เอา ตอนแรกนะไม่เอา แล้วทีนี้3ชนดับ3สูตร แอดเลยไม่ให้เอาเหตุผลที่แอดเอามาเขียนไว้ว่า0และก็2นี้ก็คือ แอดได้เอานี่นะ สูตรที่มันเดินยาว ยังไม่เคยสะดุดก็คือสูตร K2 LX ZY CL นี้นะครับไฮไลท์หน้าหลังนี้คือเดินต่อเนื่อง นะครับผมถ้าไฮไลท์ไม่ได้ไฮไลท์อันนี้ก็คือว่า มันเคยสะดุดนะที่แอดทำให้ดูมันเคยสะดุด1งวดแต่มันเคยเดินยาวนั่นแหละแต่มันสะดุดก็เลยไม่ได้ไฮไลท์อันนี้ยังไม่ได้สะดุดก็เลยลองเอาเหมือนหลัก10ลองเอา4สูตรนี้มาชนกันเอาเฉพาะที่ชนครบ4สูตรมีตัวไหนบ้าง แอดก็เลยได้เอามาชนตรงนี้ มันมี4 0 1 2ที่ชนครบ4สูตร นะ4 0 1 2 4 0 1 2 4 0 1 2 4 0 1 2นอกนั้นจะเป็น3 ตัว 2 ตัวนะครับ3สูตร 2 สูตรไม่เอาเอาเฉพาะครบ4สูตรทีนี้เอาก็เลยแอดก็เลยเอาตรงนี้มาตัดเลยเนาะเพราะไหนๆมันก็ต้องตัดแล้วทีนี้ถ้าอันไหนมันรองมากๆใกล้เคียงกับ6ก็ค่อยว่ากันแล้วทีนี้พอแอดเอามาทำแล้ว แอดก็เลยว่า นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจำเป็นต้องตัดตรงนี้ศูนย์นี้แอดก็เลยเอามาใช้ นะ มันเหมือนกับหลัก10นั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วเหมือนกับหลัก10นั่นแหละ เพราะยังไงล่ะสูตรนี้ เขามีเนาะมีครบ4สูตรแล้วเขาก็เดินยาวมันก็ไม่แน่อาจจะเดินต่อ หรืออาจจะไม่เดินต่อก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองเอามาทำแบบนี้แล้วมันก็ได้4012เพราะฉะนั้น1กับ4นี้มันก็ เราเอามาวางไว้เป็นเด่นแล้วเรียบร้อยก็เลยเอา0กับ2นี่แหละ เนาะ มาให้เป็นตัวรองนะครับผม อันนี้8นี่มันติดดับเยอะชน5สูตรก็ไม่เอา7ติดดับ2สูตรไม่เอา แล้วก็9ติดดับล่างทุกหลัก แล้วก็ติดดับตรงนี้รวมเป็น2สูตรก็ไม่เอาก็เลยเอาเฉพาะที่มันมีนะครับผม หรือถ้าเคยใช้ชอบ7นะครับผมนะ มันก็ใกล้เคียง ติดดับแค่2สูตร7กับ9นี้ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดเอา ตรงนี้เป็นหลักเนาะเอา4สูตรนี้เป็นหลักก็เลยได้ตามนี้เรามาจับคู่กัน อันนี้เด่นหลักหน่วยล่างชน6สูตรเมื่อประจำวันที่1เดือน9 67ได้เด่น1กับ4รอง0แล้วก็2นะครับผมนะ จับคู่กันกับหลัก10เนาะหลัก10นี่ล่ะหลัก10ได้4 7 0 9นะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับผมหลัก10นะครับผม4 7 0 9หลักหน่วย1 4 0 2นะครับจับคู่กันก็จะได้อยู่ที่4 4 16คู่ชุดเนาะได้อยู่ที่4 1 4 4 4 0 4 2 7 1 7 4 7 0 7 2 0 1 0 4 0 0 0 2 9 1 9 4 9 0 9 2นะครับผม ตามนี้นะครับผมเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูว่าตัวที่มันเด่นเนาะมันก็จะมีหลัก10เด่นสุดมี4แล้วก็7แต่ก็7นี่ก็รอง4อยู่แต่เด่นสุดคือ4แต่เอา4กับ7ก็แล้วกันเนาะ ที่มันเด่นในหลัก10เนาะ ไฮไลท์ให้ดูชัดเจนเผื่อเขาจะมาที่เด่นหรือมาที่รองเราจะได้รู้นะครับผมบางครั้งบางทีตัวรองมันก็มาบ่อยเนาะ แล้วหลักหน่วยที่ทำเมื่อสักครู่นี้ก็เด่นอยู่ที่1แล้วก็4เนาะนี่ชนครบ6สูตรติดดับนิดหน่อยก็ยังใช้อยู่เพราะเด่นชนดับดับชนเด่นเอาเด่นไว้ก่อน1กับ4นี่นะครับผม ก็จะได้ตามนี้เนาะ ถ้าเกิดเราจะเอาแค่ 4 กับ 7 กับ 1 กับ 4 ก็จะได้อยู่แค่ 4 1 4 4 7 1 7 4 แค่นี้เองนะครับ 4 คู่ชุด อันที่ลองมาชนแต้มรวมดูนะครับ แต้มรวมแกก็เอามาจากตรงนี้แหละนะครับ เอามาจากเด่นล่างชนแต้มรวมเนาะ เด่นแต้มอยู่ที่ 1 แล้วก็ 8 แต้มเด่นเนาะ0 2 9 นี่แต้มรอง ลองเอามาชนดูเนาะ1 8 0 2 9 ชนทั้งหมดก่อนนะครับผม 415 แต้มไม่มี 448 แต้มมีนะครับ จุดไว้ก่อน 404 แต้มไม่มี 426 แต้มไม่มี 718 แต้มมี 741 แต้มมีนะครับ 707 แต้มไม่มี 729 แต้มมี 011 แต้มมี เอาทั้งเด่นทั้งรองก่อนนะ 044 แต้มไม่มี 000 แต้มมี 022 แต้มมีนะครับ 910 แต้มมี 943 แต้มไม่มี 909 แต้มมี 9 แต้ม 921 แต้มมีนะครับผม แล้วทีนี้อันไหนที่มันชน เอาทั้งหมดเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับที่ว่าเป็น 10 ล่างเด่นล่างตรงนี้เนาะ เอาทั้งหมดที่จับคู่ก่อน คู่ชุดไหนที่ชนแต้มเด่นเนาะ ก็จะมี 44 แต้ม 8 อันไหนแต้มรอง ก็ mark ไว้แล้วเนาะ ไฮไลท์เฉพาะที่มันชนแต้มเด่น 718 แต้มแต้มเด่น 741 แต้มแต้มเด่น 729 แต้มแต้มรอง 011 แต้ม แต้มเด่น 00 แต้มรอง 02 แต้มรอง 910 แต้มแต้มรอง 909 แต้มแต้มรอง 921 แต้มแต้มเด่น นี่นะครับผม ทั้งเด่นทั้งรองเนาะ ก็จะแยกกันได้ชัดเจน ที่ตาไม่ลายเท่าไหร่เนาะก็จะมี 44 71 74 01 92 1 2 3 4 5 คู่ชุดที่จัดอยู่ในแต้มเด่นนะแต้มเด่นคือแต้ม 8 กับแต้ม 1ส่วน 72 00 02 91 90 นี้อยู่ในแต้มรอง ดูอย่างนี้อาจจะตาลายเดี๋ยวแอดจะแยกไว้ให้นะครับได้ดังนี้นะครับผม อันนี้ก็คือ 2 ตัวล่างตรงนะครับชนแต้มรวมงวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 67 นะครับผมแต้มเด่น 44 นะแต้ม 8 นะนี่แต้ม 8 นะ 71 แต้ม 8 74 แต้ม 1 แต้ม 8 แต้ม 1 92 แต้ม 1 นะ01 แต้ม 1 แต้มรองนะครับ เอาเนาะ01แต้ม1จะเข้าแต้มรองมาชี้ตรงนี้ ทีนี้แต้มรองกันบ้างนะ72 9แต้มนะ00 0แต้ม02 2แต้มแต้มรอง91 0แต้มแต้มรอง90 9แต้มแต้มรองตามนี้เลยนะครับผมแอดไม่ได้ไปชนกับอันอื่นนะ ยังไม่ได้ไปชนกับเหรียญล่างชนแต้มรวมไม่ได้เอาไปชนกับมาครบ2ตัวล่าง แต่ทีนี้แอดเอาเฉพาะเขาก่อนก็คือจากชุดเต็มตรงนี้2ตัวล่างตรง ก็ประจำวันที่1เดือน9จับคู่กันได้16คู่ชุด ชนแต้มได้ตามนี้ได้10คู่ชุด แยกออกมาเป็นแต้มเด่นและแต้มรอง อันนี้ชุดเต็มนะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะเผื่อบางครั้งบางทีอาจจะอยากจะเอาไปเปรียบเทียบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็แยกมาไว้ให้ทั้งแต้มเด่นและแต้มรองก็คือตรงนี้นะครับผมเนาะ แต้มเด่นก็คือสีชัดๆนั่นแหละเนาะไฮไลท์ให้ 44 71 74 91 01นะครับผมเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะตัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดเราจะเอาตามนะ เอาตามที่ ล่าง ปักหลัก10ล่างนี่เด่นที่4แล้วก็7ปักหลักหน่วยล่างเด่นที่1แล้วก็4อันนี้รองแล้วถ้าเราจะเอาแค่นี้มันก็จะมีแค่41 44 71และ74ในนี้มันมี ไม่มี41ไม่มีมี44เนาะมี44แล้วก็71แล้วก็74มี3คู่ชุด นะ มี3คู่ชุด ที่มัน อยู่ในชุด10หน่วยเด่น นะ ตามนี้นะครับผมเนาะ 92 นี้1แต้มแต้มเด่น ก็จริงแต่มันอยู่ในตรงนี้ แอดยังไม่ได้ขีดอันนี้ไว้ให้ นี่นะครับผม ถ้าจะเอาเฉพาะ10เด่นล่างเด่น จะได้แค่นี้ นะครับผม7 41 44 71 74 41 44 71และ74อย่างนี้เลยนะครับผมเนาะชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ